สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ผู้ทรงอำนาจ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือเป็นเดือนทองคำที่ดวงชะตาของคุณจะมีการพลิกผันครั้งใหญ่ในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ ดาวแห่งชื่อเสียงเกียรติยศ และดาวพฤหัสกำลังส่งพลังหนุนอย่างแรงทำให้ดวงของคุณปังฉุดไม่อยู่ แม้จะมีช่วงที่ต้องเหนื่อยต้นเดือนและต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่กลางเดือนไปแล้วสถานการณ์จะพลิกแรง ทั้งงานเงินและความรักจะมาแรงพร้อมกัน ความสำเร็จจะหนุนอย่างแรง และมีช่องทางทำรายได้เพิ่มขึ้นแบบไม่คาดฝัน จงใช้ความมั่นใจและความเป็นผู้นำของคุณให้เต็มที่ เพื่อรับโชคก้อนใหญ่ครั้งนี้ครับ
ดวงการงานหรือธุรกิจ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาส แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ช่วงต้นเดือนคุณมีเกณฑ์ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบไม่ทันตั้งตัว เพื่อให้งานดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น อาจมาพร้อมกับแรงกดดันและความเสี่ยงสูง แต่คุณมีพลังของดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัว หนุนให้สามารถใช้ความเท่าเทียม ความพอดี เป็นหลักในการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงได้ คำแนะนำ ความวางแผนให้รอบคอบ ก่อนลงมือทำ และระวังปัญหา เรื่องเอกสาร หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนในช่วงปลายเดือน ที่อาจทำให้งานสะดุดได้ ชื่อเสียงและเกียรติยศ คุณคือราศีที่ ดาวแห่งชื่อเสียงและเกียรติยศกำลังหนุน ใครที่ทำงานด้านการตลาด สื่อ ศิลปะ หรือครีเอทีฟ จะมีผลงานโดดเด่น ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และมีคนเกื้อหนุนเด่นมาก ห่างไกลศัตรูหมู่มาร เป็นช่วงที่อาถรรพ์จะหมดไป คุณจะห่างไกลจากศัตรูหมู่มาร และความสำเร็จมาเหนือเมฆ ทำอะไรก็มีเกณฑ์สำเร็จอย่างแรง
ดวงการเงินโชคลาภ เงินพุ่งแรง โชคลาภก้อนใหญ่ รายได้พุ่งขึ้นตามผลงาน ด้านการเงินถือว่ามั่นคง และรายได้เพิ่มขึ้นตามผลงาน ใครที่ทำธุรกิจหรือค้าขาย จะมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย เงินหมุนคล่องจนแทบไม่ทันนับ โชคลาภไม่คาดฝัน คุณคือหนึ่งในหกราศีที่จักรวาลส่งพลังให้รวยแรงไม่หยุด มีช่องทางทำรายได้เพิ่มขึ้นแบบไม่คาดฝัน และมีเกณฑ์ได้ลาภได้ทรัพย์เข้ากระเป๋าในช่วงนี้ ข้อควรระวัง ระวังเรื่องกิเลสเย้ายุที่ทำให้ใช้จ่ายเงินแบบไร้สติ และอาจเจอคนหลอกลวงที่ล่อลวงความโลภ ดังนั้นงดลงทุนที่เสี่ยงในช่วงที่ใจยังไม่นิ่ง คำแนะนำ มีโอกาสได้โชคจากบุพการี หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว ควรดูแลเอาใจใส่ท่านให้ดี
ดวงความรักความสัมพันธ์ อินกับรักใหม่ ระวังใจร้อน คนโสด ใจเต้นแรงแบบไม่ทันตั้งตัว คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ทำให้ใจเต้นแรงแบบไม่ทันตั้งตัว หากเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้ จะอินกับความรักมากเป็นพิเศษ และบางคนอาจได้พบรักแรกพบ ทิศทางความรัก คนที่คุณหมายปอง อาจไม่รักคุณ แต่คนที่คุณเฉยๆ กลับมารักคุณซะงั้น ควรเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาอย่างจริงใจ คนมีคู่ รักมั่นคงแต่ภาระเยอะ ความรักความสัมพันธ์มั่นคงเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ แต่ช่วงนี้อาจต้องร่วมมือกันจัดการปัญหาด้านภาระ ค่าใช้จ่าย ร่วมกัน ซึ่งอาจทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง แต่จะไม่เป็นอุปสรรคหากเข้าใจร่วมกัน คำเตือนสำคัญ ดาวเสาร์ยังคงโคจรเล็งลัคนาอยู่ทำให้ยังมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องการผิดใจกัน หรือความลับแตก โดยเฉพาะเรื่องการเงินลับๆ เช่น การใช้เงินนอกวงเงิน ควรระมัดระวังคำพูดและความซื่อสัตย์เป็นพิเศษ คำแนะนำ ความใส่ใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้ปัญหาไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
ดวงสุขภาพและข้อแนะนำ โรคที่ต้องระวัง ระวังโรคเกี่ยวกับระบบภายในช่องท้อง ป่วยจากการใช้ชีวิตตามใจตัวเองมากเกินไป หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ และอาการเจ็บหน้าอก ติดโรคจากคนใกล้ชิด ระวังไข้หวัด ภูมิแพ้อากาศ หรือการติดโรคจากบุคคลใกล้ชิด รวมถึงความเครียดที่ส่งผลให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามตัว เคล็ดลับเสริมดวงสายมูขั้นเทพ สีมงคล สีแดงหรือสีทอง ในวันอาทิตย์ จะช่วยเรียกพลังเงินทองและความมั่นใจ การเสริมพลังเสน่ห์ จุดเทียนหอมกลิ่นดอกไม้ในวันอาทิตย์ การทำบุญ ทำบุญค่าไฟ หลอดไฟ จะช่วยเสริมดวงในช่วงนี้ หรือการทำบุญบริจาคในงานที่เกี่ยวข้องกับเกียรติยศและชื่อเสียง สิ่งมงคล ภาพวิวทะเลจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการงานครับ
และนี่คือคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สายมูขั้นเทพ ขออวยพรให้ทุกท่านที่กำลังดูอยู่ ได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ของดาวแห่งเกียรติยศ และดวงที่พลิกผัน สู่ความรุ่งโรจน์ในเดือนทองคำนี้ครับ ขอให้พลังอำนาจแห่งดวงชะตานำพาให้การงานของท่าน โดดเด่นเป็นที่ยอมรับ ปัญหาจงคลี่คลายอย่างรวดเร็ว การเงินจงพุ่งทะยานด้วยโชคลาภก้อนใหญ่ ความรักจงแน่นแฟ้นอินกับรักใหม่ และขอให้ทุกย่างก้าวที่ท่านเดินไป ห่างไกลจากศัตรูหมู่มาร อาถรรพ์จงหมดไป มีแต่ความโชคดี ความสุข และความสำเร็จตลอดทั้งเดือนครับ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสายมูขั้นเทพ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตดวงชะตาดีๆ ที่เรานำมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสายมูขั้นเทพนะครับ ฝันดีครับ